สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญ9มงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของชาวปีนักษัตรระกาดูดวงช่วง 27 สิงหาคมถึง 23 กันยายน 68 ในแง่มุมของการงานการเงินความรักดาวเด่นและเรื่องราวอื่นที่น่าสนใจและชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงคือเรื่องของวาสนาตัวตนของคุณนั้นนะครับ สิ่งที่ชาวไก่เป็นอยู่ก็คือมีบุคลิกภาพแบบเป็นนักการพูดตัวยง นักขายมืออาชีพ หรือนักการสื่อสารชั้นยอดชั้นเยี่ยมระดับเซียนเล็กพี่แบบใดแบบนั้น สิ่งเหล่านี้ก็คือคุณนั่นเอง ในมุมถัดไปในเรื่องของอารมณ์จิตใจของคุณชาวระกา จิตใจของคุณไก่นั้นนะครับ มักจะมีความคิดในการจัดระเบียบ บวกกับเรื่องของการปรับตัว และมีการวิเคราะห์ที่ดี และสามารถที่จะเลียนแบบปรับปรุงให้มันเป็นประโยชน์กับคุณได้ดีมากขึ้น และคุณเนี่ยเป็นนักปฏิบัติจริง มองโลกในแง่บวก แยกจิตประสาทของคุณได้ดี สามารถที่จะใช้ความคิดอ่านที่มันลึกซึ้งมากๆ และในบางอย่างเนี่ยเวลาคุณจะรับใช้ใครเนี่ยคุณก็จะรับใช้แบบสุดโต่งและมีการไตร่ตรอง ตรวจสอบ รู้และเข้าใจ หรือเข้าใจคู่แข่งได้ดี รวมถึงวิธีสร้างมิตรผูกมิตรต่างๆเนี่ยได้ดีชนิดหาตัวจับยากคนหนึ่งอีกด้วยนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของการเงินกันบ้าง การเงินของคุณชาวไก่นั้น คุณมักจะหาเงินด้วยความละเอียด ด้วยความเป็นจริง ด้วยความว่องไว ด้วยความตรงไปตรงมา เชื่อมั่นในความคิดอ่านของตัวเองมากๆ เวลาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในเรื่องของการหาเงินเนี่ย คุณจะทำอย่างมุมานะอย่างยอดเยี่ยม ทำจนกว่าจะสำเร็จให้ได้ตามที่คุณต้องการ และหากคุณไม่มั่นใจอะไรเนี่ย คุณก็จะพยายามเพิ่มความมั่นใจ โดยการใช้มาตรฐานเรื่องของความเชื่อมารองรับวิธีการหาเงินของคุณ และการดีลงานกับตัวแทนจำหน่ายต่างๆ กับคุณพ่อค้า กับคุณแม่ค้า กับกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ หรือดีลเลอร์ หรือรายเล็กรายน้อยต่างๆเนี่ย คุณก็ทำมันได้ดีนะครับ รวมถึงคุณเข้าใจในสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นอย่างดี คุณมองว่าคุณจะหาเงินจากอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะรู้ว่าคนที่มาเกี่ยวข้องกับคุณเหล่านั้นเนี่ย จะมาเป็นลูกค้าของคุณได้หรือเปล่าได้ไหม และจะทำอย่างไรถึงจะมาเป็นลูกค้าของคุณได้เนี่ย เรียกได้ว่าคุณมองคนออก มองออก คุณรู้ว่าจะหาเงินจากไหนอย่างไร และใช้วิธีไหนในการเลือกเงินเข้ากระเป๋าของคุณจากลูกค้าในแต่ละกลุ่มอีกด้วยนั่นเองนะครับ มันจึงทำให้ชาวไก่ ที่มีเอกลักษณ์เหล่านี้จะได้เปรียบเพราะอะไรเพราะว่าคุณรู้ทันทุกขั้นตอนในการที่จะหาเงินในกระเป๋าจากพวกเขาเหล่านั้นมาเข้าในกระเป๋าของคุณนั่นเอง แต่อย่างไรซะชาวไก่ก็ยังต้องมีจุดที่ต้องระวังไว้สักหน่อยก็คือในเรื่องของหนี้สินคุณก็ต้องพยายามที่จะระมัดระวังหรือพยายามสร้าง balance หรือความสมดุลที่มันโอเคที่สุดสำหรับเรื่องของสภาพคล่องรายรับรายจ่ายให้มันสมดุลกันอย่าพยายามให้หนี้สิน เหล่านี้มากกว่ารายรับนั่นเองนะครับและคุณก็ต้องพยายามที่จะกันเงินส่วนหนึ่งเนี่ย เอาไว้เป็นเงินยามฉุกเฉินหรือเงินสำรอง เพื่ออะไรล่ะก็เพื่อความ ปลอดภัยหรือ safety first ไปก่อนนะครับสำหรับเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่มันคาดไม่ถึงทั้งจากเรื่องภัยพิบัติโรคระบาดหรือเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่อีกด้วยนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือคุณชาวไก่นั้นอยากให้การเงินของคุณนั้นมีเงินสดเข้ากระเป๋าของคุณเยอะๆและสิ่งที่คุณลงทุนมาแล้วเนี่ยคุณก็อยากให้มันมีความมั่นคงมากขึ้นเพื่อคุณจะได้รับทุนคืนเร็วๆและได้รับผลกำไรเป็นดอกเบี้ยแบบเนื้อๆเน้นๆนั่นเอง ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของการงานกันบ้างการงานสำหรับชาวไก่นั้นนะครับคุณมักจะมีสไตล์ในการทำงานแบบว่าคุณสามารถเรียนรู้ในสิ่งที่คุณสนใจหรือในรายละเอียดของการงานต่างๆได้อย่างรวดเร็วว่องไวเหลือเกินดุจลมพายุบุเครมและคุณสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนหรือการถูกเอารัดเอาเปรียบในทุกแบบในทุกเขาเรียกว่าในทุกการหักหลังหรือการถูกยักยอกถูกโกงอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณมีเทคนิควิธีการในการเอาตัวรอดหรือสร้างความได้เปรียบให้กับตัวคุณเองอีกด้วย โดยเวลาคุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณมักจะมีอารมณ์ดีใช้ความคิดแบบหรือใช้มุมมองแบบยิ้มแย้มแจ่มใสใช้ความมีบารมีพลังเสียงต้องมีอำนาจและสามารถที่จะกลมกลืนเข้ากับใครก็ได้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ให้ได้โดยง่ายนะครับทำอะไรก็ต้องเป็นที่นิยมชมชอบหรือถ้ามีบางอย่างเนี่ยที่คุณพอทำดูแล้วเนี่ยหรือดีลแล้วเนี่ย มันไม่ไหวจริงๆเนี่ยคุณก็จะพยายามโยนให้ออกจากตัวไป และพยายามจัดการนะครับในมุมการงานเนี่ยที่มันสามารถที่จะ support หรือรองรับสร้างความลงตัวหรือสร้างความสมดุลในอนาคตการงานที่มันมั่นคงเรื่อยๆหรือทำแล้วคุณรู้สึกว่า มันได้เปรียบมันได้คะแนนความประพฤติที่ดีจากคนรอบข้าง หรือจากสังคมหรือจากหัวหน้างานของคุณอีกด้วยนั่นเอง เรียกได้ว่าชาวไก่เนี่ยมีทุกมุมก็คือมีทั้งมุมฉลาดมุมเฉลียวมุมแบด มุมเห็นแก่ตัวบ้างมุมเอาดีเข้าตัวก็มีบ้างนั่นเองนะครับแต่สิ่งเหล่านี้ ล้วนหล่อหลอมเป็นชาวไก่นั่นเองแล้วการงานในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณอยากให้งานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่คุณตัดสินใจ ลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ยหรือลงความคิดลงสมองคุณไปแล้วเนี่ย ทั้งการเริ่มต้นใหม่อะไรแล้วแต่เนี่ยในหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยคุณขอให้สิ่งนั้นเนี่ยมันมีความคล่องตัวในการได้รับเงินแบบรัวๆนะครับและคุณมองว่าสิ่งไหนเนี่ยที่คุณเรียนรู้ทุกขั้นทุกตอนนะฮะตั้งแต่ต้นระหว่างทางหรือปลายทางเนี่ยที่คุณเข้าใจเป็นอย่างดีเนี่ยคุณก็ขอให้สิ่งที่คุณทำอยู่นั้นนะครับ บรรลุผลสมประสงค์นะครับและตีโจทย์ได้แตกนะครับเมื่อโจทย์แตกแล้วเนี่ยคุณกลุ่มลูกค้าของคุณเหล่านั้นเนี่ย ก็ให้คุณมาได้ผลประโยชน์ตอบแทนกลับมานะครับในเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินที่ดี หรือผลกำไรที่ดีหรือความสำเร็จทางการทำงานที่ดีนั่นเองนะครับคุณเชื่อว่าคุณทำได้และคุณต้องการทำได้ดีหรือได้ทุกตัวก็ยิ่งดีนั่นเองประมาณนี้ มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณชาวไก่กันบ้าง สิ่งที่คุณเนี่ยพยายามที่จะ ทำให้ความรักของคุณนั้นนะครับความรักของคุณเนี่ยมีการเติบโตที่ดีมีหลักมีฐานมากยิ่งขึ้น แม้หนทางเหล่านี้มันไม่ได้โปรยด้วยกลีบกุหลาบก็ตามทีเหอะแต่คุณก็มีวิธีการจัดการกับปัญหาความยุ่งยากต่างๆจากมือที่3หรือจากพวกที่มาต่อเล็กต่อน้อยหรือไม่หวังดีกับความรักของคุณหรือการถูกหักหลังกินเล็กกินน้อย ในความรักของพวกคุณนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าความรักของพวกคุณเนี่ย มันต้องมีเรื่องให้แก้อยู่บ่อยๆเพราะอะไรเพราะว่าคนอื่นรอบข้างเนี่ย มักจะเห็นคนรักของคุณเนี่ยเป็นบ่อเงินบ่อทองหรือเป็นคนที่ดูดีน่าเข้าใกล้ และหากรู้ว่าหัวใจยังว่างเนี่ยก็มักจะพร้อมเสียบอยู่ตลอดเวลา หรือพร้อมเสนอตัวเข้ามาเกี่ยวข้องมันจึงทำให้เนี่ยชาวไก่เนี่ยต้องระแวดระวังกับพฤติกรรม หรือความประพฤติของคนรักของคุณอยู่บ่อยๆอาจจะเป็นเพราะความรักของพวกคุณเนี่ยอิงในเรื่องของผลประโยชน์มากจนเกินไปหรือพร้อมที่จะเติบโต ในสายธุรกิจมากจนเกินเหตุนะครับบางอย่างเนี่ยที่ยังเป็นผลประโยชน์ด้วยกันเนี่ยพวกคุณก็พร้อมใช้ชีวิตต่อไปแต่บางอย่างเนี่ย มัน อาจจะเกิดความหึงหวงได้โดยง่ายนะครับเพราะอีกฝ่ายนั้นอาจจะมีความกระล่อน ใน มุมการหาเงินหรือกระล่อนในการคบเพื่อนต่างเพศอีกด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับชาวไก่จึงไม่ง่ายเลยนะครับที่จะต้องประคับประคองในเรื่องของความรักนั่นเอง ซึ่งในมุมที่ดีก็มีมากนะครับคุณกับคนรักของคุณก็ช่วยกันสร้างหลักสร้างฐานสร้างความเรียกว่ารากฐานความรักที่ดีสร้างเงินสร้างทองด้วยกันเป็นหุ้นส่วนชีวิตกันเป็นหุ้นส่วนในการงานด้วยกันนะครับเพียงแต่ว่ามันก็มีปัญหาจุกอกนะครับในเรื่องของความซื่อสัตย์ในความรักหรือชอบมีคนรอบข้างหรือคนอื่นเนี่ย เมื่อเวลาทำอะไรเนี่ยหรือเวลาดีลงานอะไรแล้วแต่เนี่ยเข้ามาต่อเล็กต่อน้อยนะครับมันจึงทำให้ความรักของพวกคุณสั่นไหวหรืออ่อนไหวได้โดยง่ายหรือเกิดความไม่นิ่ง หรือเกิดความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันอีกด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับชาวไก่เนี่ยก็ต้องทำใจนะครับว่าคุณมีทั้งมุมความรักที่มันดี และมีมุมความรักที่มันแบดนั่นเองประมาณนี้ แล้วความรักความสัมพันธ์ในแบบไหนนะครับที่คุณปรารถนาและต้องการคำตอบก็คือ คุณอยากให้ความรักของพวกคุณมีความสงบสุขมากกว่านี้มีความนิ่งมากกว่านี้และเรื่องที่มันเคยทะเลาะกันเนี่ยคุณก็ไม่อยากทะเลาะกันอีกแล้วนั่นเองนะครับหรือคนรักของคุณมีความซื่อสัตย์กับคุณมากกว่านี้นั่นเอง
มาดูในมุมถัดไปนะครับในเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณนะครับพวกเขาไม่จะมองชาวไก่ว่า เป็นพวกที่เข้าสังคมเก่งมากๆมีความจัดจ้านผูกมิตรที่ดี
คุณต้องการแบบนี้
และเข้าได้กับคนทุกระดับชนชั้นวรรณะนั่นเองนะครับหรือว่าคุยไปหมดและมองคนออกนะครับรู้ว่าคู่สนทนาเนี่ยมาแบบนี้จะใช้วิธีการพูดแบบไหนนะครับหรือทำอย่างไรเนี่ยให้ฝ่ายนั้นเชื่อถือคุณได้มากที่สุดหรือโน้มน้าวในความเชื่อแบบที่คุณต้องการนั่นเองนะครับเรียกว่าพวกเขาทึ่งในความเป็นชาวไก่ตรงนี้ ในมุมถัดไปในเรื่องของโอกาสโชคลาภของคุณชาวไก่สิ่งที่ดีของคุณก็คือการที่คุณมีองค์ความรู้ที่มันจัดจ้านเก่งมีพื้นฐานในการหาเงินได้เป็นอย่างดีเรียกว่าคุณสามารถที่จะหาเงินเข้ากระเป๋าของคุณได้เก่งด้วยความรวดเร็วว่องไวและมีดีตรงการทำงานแบบหุ้นส่วนหรือการประสานงานกับคนอื่นไม่ว่างานนั้น จะเป็นงานแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยหรืองานกลุ่มเหล่านี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนเสร็จคุณหมดนะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างความรุ่งเรืองให้กับชีวิตชาวละกานั่นเอง
ในมุมถัดไปมาดูเรื่องของดาวเด่นกันบ้างนะครับดาวเด่นสำหรับชาวระกาก็คือเลข 6 และเลข 7
จบแล้วนะครับสำหรับชาวปีนักษัตรระกาดูดวงช่วง 27 สิงหาคมถึง 23 กันยายน 68 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ